เมื่อคนตอกโอ้ยตอกแบบนี้เลยนะ
อ่ะ ซอยกันไปพี่น้องเลย
โอ้ยงานชวนทะเลเด้
หืม <laughs> เพิ่งเด้อตะปูเลย ให้กากนี่แพงแน่นอนมวย อู้สังกะสี
เออ
เออ
ได้
แล้วก็กุดเกาะกุดเสาตก มองเด้อ ตามน้ำผากับแพงแน่เนาะ กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบัดสุสุสุคนก็ยินดีต้อนรับซ่องแม่น้องน้ำพิงพ่อแม่พี่น้องเลย โดย มื้อนี้เนาะทั้งสบุญกับพ่อแม่พี่น้องเลยได้นัดได้หมายให้ ทั้งน้องหมวยกับแม่เพิ่นมาที่เก่า โดยก็ได้จ้างคนมาไอ้ดื้อถอนไม้ตูบเก่าเพิ่นจะไปเฮ็ดเฮือนครัว แล้วก็โทยเพิ่นมาออกมาพี่ผู้ กับพอดีได้ทั้งผัวสาวมาเพิ่นให้พี่น้องเอ้ยผัวสาวมาไอ้ลูกเขยของแม่น้องดอนน่ะเนาะเพิ่นได้รับว่าเพิ่นสิมามั่งให้ แต่ว่าคนเกาะราคาก็ได้คุยกันแล้วเนาะ โดยตอนนี้ผู้เรากำลังลงมือตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่เจ้าของเฮือนบ่ได้ฮอดซ้ำสิมั่งแล้วบ่ก่อนมาจักกันนี่ อ๋อ ทางผัวสาวมาได้เฮ็ดดาบัดนี่ โอ้เนาะบัดยังเอาออกคือบัดยากแท้เนาะ โดย อ่ะสบายดีเด้อ โดย ดีนะตู้เอ้ยสบายดีไม่ต้องมวยยังมาบ่ฮอดบ่
เออดีแหละ เลย
น้องมวยมาแล้ว
ยัง
อืม
เออมามาให้เพิ่นบ่
มามาให้เพิ่นมาเดี๋ยวอยากไปเฮ็ดเฮือนครัว
เออ
เฮือนงามๆมีเฮือนครัวแต่บ่อยากย้อมหนึ่งข้าวอย่ามันดำ
อืม
อยากได้อาตูบนี่ไปเฮ็ดเฮือนครัวเพิ่นว่า
เออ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 
ได้ว่าสิจ้างให้ทั้ง ถ้าพ่อเพิ่นผัวสมานี่มั่งไปให้
อืม
เราเอาลงมั่งไว้ก่อนนะจังคัดคัดไม้ไว้บัดนี้แล้วก็ สิให้ทางรถเพิ่นมาเบิ่งว่าให้จ้างเพิ่นแก้ไปเพิ่นสิเอาน้ำเท่าไหร่
เออ แกะเอาหม้อ เออ
เลย
อืม
โอ้คิดว่าเจ้าหนีอะไรยังอยู่อยู่นี่คือเก่าเนาะ
ยัง เออยังเก่า
โอ้ มาเมื่อนั้นคือบ่เห็นเจ้าไปใส่
เนี่ยคือไปสากโทรศัพท์
อืม
มีเนี่ยสากนี่สากอยู่
โดย อ่ะตอนนี้พอ
อืม
น้องหมวยสบายได้น้องหมวยมีไฟแล้วบัดนี้
อืม
เพื่อเจ้าของมานี่เดี๋ยวก่อนได้เนาะ
เออ
<laughs>
เยอะ อืม
นี่แหละพวกตะปกตะปูก็ตอกออกแล้วก็คัดไม้เดียนไว้ให้แม่งมวยเพิ่น
นะอืม อืม
เพิ่นน่าคัดคัดออก
อืม
อืม
ตีฟ้าหนูก็เออ
แม่นตีตีไว้ก่อนก็ได้
ตีฟ้าหนูก็เออ
อืม อ่ะ อยากอยากได้ไปหนึ่งเขาคนไหนเฮ็ดเครื่องครัวหนึ่งเขาหนึ่งน้ำ
เออมันแบบ นี่คือพวกเขามันกระดำเนี่ยมันหวาน
เฮือนงามหนูปกล้าหนึ่งเข่าใส่
อืม
โอ้เฮ็ดให้งามบัด
อืม
ยากอีกว่ะ <laughs> บ่กล้าหนึ่งเข่าใส่
อืม
เอ็งกะโลลำเพิ่นว่ะ
อืม
โอ้ยหูสิบ่ติกะโลก็ดีว่ะ <laughs> อืม โอ้ โอ้ขนาดฝนตกคุมื้อน้ำยังบ่มีเนาะ
เออ
ตอนนี้ ดังมาก นี่พ่อพี่น้องเอ้ย
ไม่สร้างแตกเออพวก
สังกะสีก็เพิ่นก็สิไป
เนี่ย
เพราะ
ออกมานี่ก็ขึ้นมา
ทางผัวสมาได้มากมันยังเรียบร้อยแล้วก็ให้คัดไม้คัดหยังเนาะ
ได้
ก็
โอ้
สิจ้างเราไปปลุกต่อผู้ฮู้เราจะเอาน้ำเท่าไหร่เดี๋ยวให้เราเฮ็ดตัวนี้แล้วก่อน จังถามเราเราราคาอีกเท่านึง
อย่า
เพราะว่าจ้างมากบัด
อย่าพอเนี่ย โอ้ต้องดู
ไปพุ่นบ่ได้อีก
เดี๋ยวไป ไปแล้ว
อืม
เด็ก
เดี๋ยวตะปูกระเรมแท้เนาะ
อืม
เงียบแล้วประตูอยู่ทางนี้เนาะ
อืม
เงาแหละ
จะแล้วอยู่ไปจะแล้ว เอาเอา
อืม
ถามดู มันเมื่อเลิกการบ่ตัด เอ้ยแล้วมันยังอยู่
โอ้ย แต่น้ำมันก็เดียว สีนั่นเลย
ทีหลังเนาะทีหลัง
บางตัวนี้ออกก่อนแล้วก็จะเอาหลังไงออกเนาะงัดไม้แป้นออก นี่แมงมวยมาเพิ่นตอกเอานี่ตะปูนี่ตอก กำลังแล่นมาเพิ่นคิดว่าเพิ่นฮอดก่อนได้ <laughs> ตั้งทพอยังบ่เห็นเราอ่ะ
อืม
ถ้าบ่มั่งไปก็เช็ดต่ำประมาณนี้ได้นี่
โอ้ย
เลยพอดีพออันน้ำหัวน้ำไหลหันตู้เอ้ย
ทำในกันน้ำไหลแล้ว
มาน้ำไหลเข้าก็ได้เลยเนาะ
อืม
อืม เอาบ่พัดเอาปลูกเครื่องบ่นั่นในสวนเราก็
นี่เออพวกพวกเขา
อ้าตัวบ่ทองเมมพู
แล้วปลูกยัง
ผักบงหมักแตงหมักทั่ว
เออ แต่พอเราจังว่ามา
มาจอบที่เก้าตลอด
จอบรถที่เนี่ยเนาะมีพักมีมีของปลูกของเราเป็น
อืม เมื่อกี้กินฮอดลานฮอดได้แนมตูบบัดนี้ตูบก็ยังบ่ให้แนมบาทนี่
เออ
เอ้ยตู้
เป็นไรแล้วเนาะ
ลานไปป้าคักอีดีบาทนี่
ไปอยู่น้ำลานช้าพวก
ฮะ
อยู่น้ำลานช้าเฮือนหลังใหญ่มัน
ไปบ่ไปอยู่กับหลาน แล้วก็บ่ไปอีกแล้วอ่ะ
เออ มันบ่อิสระ
อุ้ยชนะเราอ่ะ
สบายใจเนาะตัวเนาะ
อ๋อ ใครอยู่ผัวสมาเราเคยมาก
นี่
เฮ็ด อืม บัดตอนอยากให้ออกก็แน่นแท้เนาะ
เออ ใช้ใช้เป็นคอนเทนต์นี่ มาบุญก็ประจันวะ
แม่นบ่
บุญสารวัตรนี่
พอบุญบ่ก็บ่จันบ่พ่อ
แม่
เออ
คือสิเป็น
ไปน้ำน้ำมามั่งจะว่านี่เราเฮ็ดแน่น
นะ
ไปน้ำน้ำมามั่งเราเฮ็ดแน่น
นั่นไรยังวะน่ะ คือบอกมันมามั่ง ไม่บอกให้เห็นแน่นจริง
ไปเฮ็ดแน่น โอ้ยเราว่าเฮ็ดแน่นก็บ่อีกแล้วว่ะ ต่อออกบ่ได้เนาะ
นี่
พักไปดิ
ตอกพับตอกพับแกะออกอืมพับเขา
บ่ได้พับได้ตู้เอ้ยอันประตูดอกเด้ออันนี้
นั่นเนี่ยมันก็คือ
จ่อง
เออเดี๋ยวมันว่า เหยียบนี้
อืม
เมื่อคนตอกโอ้ได้ตอกแบบนี้เลยนะ
กองไว้ก่อน อืม เนาะมันแน่นก็
อัน บ่ให้อัน บ่ให้แงะนะ
<laughs> ปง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  เจ้าของเฮือนมาตกใจ เฮ้ยมามั่งเฮือนหัวเนาะ
เกิดอะไรขึ้นกับกระต๊อบน้องหมวยบ้างเนี่ย
เออเกิดอะไรขึ้นสบุญมาพัง โอ้ยพ่อแม่ไหนมาพัง เออ
ดูเลย
ดีเลย อ่า อ่ะ เอาตัวเสียไปก่อน แล้วก็จะงัดแป้นดังง่ายออก อืม มันมีเสียมขุดเสาออกได้เนาะ
ของเพิ่นผมมาเก็บบ่
มาอยู่ตัวเพิ่นมาหลัง
เป็นม้ามหลัง
โทรบอกเพิ่นแล้ว ว่า จากนี่กับอยู่พุ่นกับไกลเติบ แม่นบ่
เออแม่แล้วจะฟ้องไปแล้ว
จะ อืม
นี่ มาแล้ว
มาเลย
นี่
แม่นบ่
แม่นนี่
โอ้ คุณ
นิ่งเออ
เอ้า ผมแม่น้องมวยบาดนี่ เอ้าเอาน้องมวยไปใช้ฉัน
น้องมวยใส่น้ำมันกับอันเราผัด
โอ้ อ่า
โดย
สบายดีเนาะ จะว่าเข้าไปหาพ่อพ่อ หนีไปเที่ยว นี่
บัดสิพ่อมาพ่อนี่
แม่น
แต่อยากโหน้องนิ้งนี่ไปเที่ยวมันไปหากัน
อืม ไอ้แม่น้องมวยหาค้อนนะหาค้อนตอกตะปูออกเด้อ
ว่าเข้าไปมันมิตรม้อย
ตะปูล่ะนะใช้ถุงยางไม่ไปตอก อีก
มันว่าอยากตะปูนะตะปูไม่แต่ตะปูนะฮะ
อืม ในความตีนี่งัดตะปูออกนี่
เพราะพอฟังไงก็ได้นี่
อืม
งัดไปทีนั่นมันไม่ได้
โอ้คุณเด้ มาแล้วโอ้คุณอะลายอันอยู่บัดนี่
เออ ผู้ช่วย
ผู้ช่วยผู้ช่วยมาแล้วสบายดี
เออ
เลยอ่ะ โดยสบายดี อ่ะ
เก็บเก็บอุปกรณ์มันยอกเลยเพราะว่าท้อนนี่ตะปูฮะ
เออแล้วเก็บเลี้ยงไว้
อืมเก็บกองออกนอกพุ่นเรือนพุ่น
เลี้ยงไว้ใส่ก็ได้แต่ว่าเลี้ยงหันนั่นแล้วก็ แล้วแต่ก่อนมัน
นี่นี่เรียนบอกมันได้เอารถนี่บอกมันรถเพิ่นสิมาเอาง่ายบัดแล้วมีนั่นน่ะ
เออแม่นน่ะมันใกล้นี่นะ
พอรถมวย ตอนรถไปห่มพุ่นนั่ง
ใกล้อันข้างพวกนี้ว่ะ
แม่น ผู้ซอยไปห่มผู้ เดี๋ยวรถสิเหยียบตะปู ผู้ผู้หัวพัดเฮ็ดได้ผู้
เป็นเทิงแหละท่านน่ะ
ขึ้นเทิงเลย
ลงแล้วมัน
เบิ่งเด้อ
ทางที
เกิบกับผู้ใส่
ทางทีนี่นี่
อืม
บางในชั่วโมงนี่ก็
แม่น
ระวังเนี้ย
อันนี้ก็นี้เที่ยวนี่
เฮงว่าบ่จังขี่รถน่ะ เฮ้
อืม
รอ
หันมึงปึ้งเด้อ
มันปึ้งเนี่ย
หันมึงปึ้ง เหยียบตะปูเลยนี่ไง
เป็นเงี้ยเดียว
อา
คือ่ กับหน้าอยู่นะผมย่านนะ
อืม อ่ะ มากนี่สิง่ายกว่าตอนปลูกอยู่ดอกบุมบัมบุมบับ
ใหญ่มาบ่ เดี๋ยวใหญ่มาได้
บ่
ที่เราแจ็คมา
แม่น อ๋อ ช่วยกันเนาะ อ่ะ
บัดเฮ็ดคือยากเฮ็ดดิ
อืม
บัดมั่งบัดแป๊บเดียวก็ตั้ง
บุหลาบบุหลาบติ
เออ
แม่นแม่อันนี้ไว้ไว้ตัวไม่
ไม่นิ้วไม่ไว้ทำการมวยไม่นิ้วอ่ะเออไว้ทำสามารถก็ได้
นั่นนี่ก็จังว่าเพิ่นเอิ้นเย็บเข้าหัวตั้งอยู่นะ
อืม
ตั้งทางกันแล้ว
อืม
เออ
เออ
เอาไว้ทำกันดู
ไม่เจ็บไม่ไม่เจ็บ
เออมาเสร็จก็ไว้ทำกัน
ไปบ่ อันนี้เอาไว้
ได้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 เออไม่
ไม่ไม่ไม่เจ็บนั่นไม่จะไม่เจ็บไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่
<laughs>
เป็นรถเป็นหน้ามันจะง่าย
มันคือบ่มันจำคือโบราณเนาะ อ่ะ ซอยกันไปพี่น้องเลย
โอ้ยงานชวนทะเลเด้
หืม <laughs> เบิ่งเด้อตะปูเด้อ ให้กากนี่แพงแน่เนาะมวย อู้สังกะสี
เขาใส่ไม่ห่างเลย เออ
เป็นไทยที่หลับหลับหลับอยู่
เออ เพิ่งเด้อ
เสียง
เพิ่ง เพิ่งถอย ถอยหน้าถอยหลังอยู่ในตะปูเด้อ
ใช่ส่วนนี่แพงเลยเนาะ
เออ เออ
ไอ้ข้าก็ต้องต้องถือมาทำน้ำเราเนี่ย เข้ากันเด้อเข้ากันเด้อ
เอาได้
อืม
ให้เป็นผู้ตอบ
มันก็บางๆ
โอ้ มาแม่มาต้องให้น้ำพอแล้วนะ
แล้วนั่นนะ
กันเด้อบางเด้อบางบาดมือเด้อ โอ้ อ่า
เป็นตำนาน
ตำนาน
ตำนานต้นมะพัน
<laughs>
ให้ต้นประพันธ์เหมาะ
หวยพอปูแล้วว่า พี่กี้เห็นหน้าลานเนี่ยคิดเห็นหน้าเห็นตุ๊บเราว่ะ วันนี้คิดเห็นลานเนี่ยตุ๊บก็เห็นมวยหัว
อันนี้บุเรือตัว
เรือตุ๊บไปเห็นน่ะว่ะ
ก็ ทอดเล่าอยู่ได้
คุณผู้ชมเราไปอยู่น้ำสารบไปบ่ อืม ว่าแต่คนเฒ่าเนาะ
เอาก็บ่ได้
เอาแม่แม่แม่ฮับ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  อู้ เช็ดแม่หัว หัวเจ้า อืม ผู้ชายลุยสองคนขึ้นรถแป๊บเดียวเนาะ
ตายมากดีนี่
สวยมากอย่างนี้
ระวังเด้อว่าจะตกอะไร
บ่บ่ตะปูข้างไม้พุ่นอันนี้ก็หามาแล้วนี่ยันมาเจ้าเจ้าเฮ็ดไปเฮ็ดอัน
แม่
ประตู
ก็ไปที่
มันกองไว้พู เดี๋ยวสิเดิมเอาไปรถเนี่ยไปไว้กันชั้นได้พู
ลงหาแบบแกถูกปะ
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเดียว
นอนลงหรอวะ
นอนลงนอนลงพี่ว่าพี่ก็ได้มันกว้างพี่
เออไม่ไม่
ที่มันจะขึ้นลงได้
เอามามาพี่ เออ
ตูดได้อันนี้ว่า
เด้อเวลาลึกจากการลึกลงกัน ไปกลัวเพลงเลยเนาะ อืม มีบ่เสียมแล้วขุดอันว่าสาวออกก็ได้
เตรียม
ทางเลิกว่านี่ ทางเลิก
กาบ่ลบปานใดเลย
ไปเด้อ
อืม เออ ปล่อยเด้อหมวยเด้อ เออเฮาเรียนไว้น่ะรถมาเบิ่งก็คือบ่หลาย <laughs> อืม <laughs> ม่วนเลยดิ อ่ะ แม่นไป อ่ะโอ้ บดนั่งเดืออีกแผ่นหนึง ทำได้ป่ะตรงนี้นะ เลยเลยเลยเอาทำไปทำมา
แม่จะส่งแต่งดู
<laughs> โอ้ ฮะเรียบร้อยตัวนี้ ยังเหลือแต่เอาโค้งตัวไม่ให้ออกนี่แล้วก็กุดเกาะกุดเสาตก มองเด้อ ตามเราผ่ากันแห้งแน่เนาะ เพราะว่าตัวในเลือดใหญ่นี่มันเป็นไม้เก่าเนาะ
แม่น
อ่ะวันนี้ อืม มาห่อนแทบบาดนี่เนาะ ห่อนแทบไม่เพี้ยเขา
พูดไม่ได้มีแดด
เครือแต่เครือแตน เอามาโฮมไว้แบบนี้ ไม่ เส้นตัวนี้ ไปเห็ดอันน่ะ
ก็ต้องส่งหัดแท้ ถือผ้ามันต้องส่งหัด
โซ โซเอาเนาะ
วันไหนท้องว่า
<laughs> อ่า ไป
แล้วไปส่งเบียร์ ก็เราไปยังหัว แล้วไปส่งเวียดเนาะกระส่งเด็กไปลองเบิ้งเลย
อืม
เด็กตะแลงเนาะ
เห็นนั่นเนาะไม่งัดหา นะ
เออ
ต้องก็บอกแค่อันเดียว
มันบอกแล้วมันไปไม่อยู่ไหม
โจ
เรื่องแมงมวย จากสิมาอ้างตู้บ่พาไปหาหมอบ่ไหวได้เนาะ
ฉันต้องมีข้อละป๊อกไปยุ่งมันไว้
อืม หมวยพบเราได้เราอ่ะ
พามา พาไปหาหมอป่ะ
ย่างไปเองแล้วเจ้า
บ่เย็นบ่จะอยู่หันนั่น อยู่พี่เย็น
อ๋อ ไปแล้วตูบน้องมวย ไม่มีแล้ว เกิดอะไรขึ้นวันนี้
คนมาฟัง
มีคนมาฟัง อ่าโอ้ ไปสันวันนี้ไทชีน เดี๋ยวน้ำอยู่ในรถมาให้คนกินก่อนเนาะ ไป น้ำมาผู้คู่ก่อนดูบ่กินนี่เพื่อนพี่น้องเลย ห่อนเครือแต่เครือแต่ อ่ะจากใดก็ให้ทั้งน้องมวยเพิ่นเก็บเก็บกวาดอย่างก่อนบาดนี่กวาดได้หาเสียมายังมาคุดเสา ไปสันทั้งมวยเอ้ยรอถ่ายเก็บด้วยเจ้าเด้อ
โดย
โดย <laughs> เกี่ยงรับเลยพอปูได้แล้วสิให้นั่น เวียนหน้าลานเฮ็ดตูบก็พอเฮ็ดพออยู่แล้วว่ะ วันนี้ตูบก็พออยู่แล้วเห็นบาทนี่
เออ
อ่าเนาะไปฉันว่าตรงนี้ขอไปเอาน้ำมาให้เพิ่นกินก่อนเด้อ
ครับ
โดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเลยทั้งสบุนก็จะได้ขอดำนาขอจบคลิปตัวนี้เพียงเท่านี้ไปก่อนกันเด้อไปชมกันอีกคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณบ่สุสุสุคนขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี